เมื่อวานนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นอกจากจะมีเรื่องของการไปประชุมสภาถกเรื่องพรกการกู้เงินไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ล้านล้านบาท หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทอะไรก็ตามแต่ นอกเหนือจากตรงนั้นนะคะ มีเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่าทูตจากสหรัฐอเมริกา มีการเข้าพบฝั่งรัฐบาลของเรานะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกัน ซึ่งที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ได้มีการให้สัมภาษณ์ภายหลังจากการพบกับนายไมเคิลจอร์จดีซอมเบรนะคะ เป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยบอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาได้ให้การช่วยเหลือประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทูตสหรัฐได้เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และแสดงเจตนาที่จะช่วยเหลือในการยกระดับพัฒนาฝีมือแรงงานไทย หลังจากผ่านพ้นสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ไปแล้ว เมื่อไม่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านทูตสหรัฐก็ได้มีการเขียนบทความชื่นชมการควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสของประเทศไทย ที่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดี ตนได้เรียนให้ท่านทูตสหรัฐทราบว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป จะมีการผ่อนปรนกิจการและกิจกรรมหลายอย่าง แต่มาตรการเรื่องของการบิน หรือว่าการเดินทางทางอากาศนะคะ ยังคงปิดจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ส่วนในเดือนกรกฎาคมน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้น ซึ่งเราจะประเมินสถานการณ์ตลอดในช่วงเดือนมิถุนายนที่มีการขยายการประกาศใช้พรกฉุกเฉินว่ามีสถานการณ์อะไรที่เป็นความเสี่ยงหรือไม่ จากการที่องค์การอนามัยโลกออกมาเตือนว่าหากหลากหลายประเทศปลดล็อกมาตรการพร้อมกัน จะก่อให้เกิดความอันตรายเป็นอย่างมาก เพราะว่าจะเกิดการไหลเวียนของคนจำนวนมากจากประเทศหนึ่งไปสู่ประเทศหนึ่ง แต่การติดเชื้อของคนยังพบอยู่ได้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีกล่าวอีกบอกว่านอกจากนี้ทูตสหรัฐอเมริกายังได้สอบถามถึงการขยายเวลาประกาศใช้พรกฉุกเฉินซึ่งทางคุณวิษณุเครืองามก็ได้อธิบายเหตุผลไปสองข้อ บอกว่าข้อแรกเนี่ยก็คือหากเราไม่ใช้พรกฉุกเฉิน ก็จะต้องใช้พรบโรคติดต่อ ซึ่งไม่ได้ให้อำนาจอะไรกับรัฐบาลเลย และจะทำให้เกิด เจ็ดสิบเจ็ด มาตรฐานใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย รัฐบาลจึงจำเป็นต้องใช้พรกฉุกเฉิน เพื่อให้เกิดมาตรฐานเพียงมาตรฐานเดียวเท่านั้น ข้อที่สองคือการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจะใช้อำนาจหน้าที่ในการดำเนินการใดๆ อย่างเช่นปิดสถานที่ต่างๆ ทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศ อาจทำให้ประชาชนตกงานและขาดรายได้ ดังนั้นการประกาศใช้พรกฉุกเฉิน จะทำให้รัฐบาลสามารถเข้าไปเยียวยาประชาชนที่รับผลกระทบได้ และยังทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเกิดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่อีกด้วยนะคะ ส่วนเหตุผลที่ทูตสหรัฐถามถึงประเด็นเรื่องของการยืดเวลาพรกฉุกเฉิน ไม่ใช่เพราะว่าเขากังวลอะไร แต่เพราะเออแต่เขาถามเพราะว่าความอยากรู้เท่านั้น นอกจากนี้ยังมีการหารือเรื่องอื่นๆอีกหลายเรื่องนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการฟื้นฟูบมจ.การบินไทยด้วย ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเรื่องของการบินไทยจะมีความคืบหน้าอย่างไร แต่ทีนี้เรื่องของพรกฉุกเฉินแน่นอนละมีการประกาศไปถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน เรื่องการปลดล็อกระยะที่สาม จะปลดอะไรอย่างไรบ้างนะคะ สนามมวยสปานวดแผนไทยจะมีไหมคลินิกเสริมความงามจะมีหรือไม่ ต้องรอดูในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ หนึ่ง นะคะ เพราะว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยจะมีการบอกละว่าอะไรที่ผ่อนปรนได้บ้าง สามสิบ นะคะ จะมีการสรุปว่าอะไรอย่างไรเป็นการลงรายละเอียดแล้วก็ออกหนังสืออย่างเป็นทางการ วันที่หนึ่งคือการเริ่มมาตรการในระยะปลดล็อกระยะที่สามนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรคืบหน้ากันบ้าง ช่วงหน้ามีอะไรมาฝากกันติดตามได้ที่จาม Breaking News ค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ